จ่ายเข้ากลางครับ จ่ายออกไปทางขวาครับได้บอลแล้วครับโซเทนบอยเปิดมาจังหวะนี้ โกล ครั้งโซเทนบอยจ่ายมาตรงกลางครับไปทางด้านขวาเลยครับได้บอลแล้วครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับของโซเทนบอยครับยิงจังหวะนี้โกล ได้ประตูแล้วครับโอ้ยจ่ายมาสวยครับจังหวะนี้ทางด้านซ้ายครับได้บอลแล้วครับยิงไปจังหวะนี้โกล รักษา ยิงไกลเลยครับจังหวะนี้โกล จังหวะนี้เสียบอลให้โซเทนบอยนะครับโซเทนบอยล็อกแล้วจ่ายมาทางขวาครับจังหวะนี้มีเวลาครับยิงไปจังหวะนี้โกล ขวาไปจังหวะนี้ได้บอลแล้วครับโซเทนบอยล็อกนิดหนึ่งล็อกอีกทีหนึ่งยิงจังหวะนี้โกล ครับครับ ตรงนี้คุณธรรมได้บอลแล้วครับยิงอยู่ บอลแตะต่อมาเลยครับจังหวะนี้ตรงกลางครับล็อกนิดนึงครับ เลี้ยงบอลไปขวาไปทางขวาครับจ่ายขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้หลุดโด่งๆยิงตรงนี้โกล นะครับ พีราบขาวนะครับ เจอกับอากาเดมี่วัดไส้ คุณธรรมนะครับจ่ายเข้ากลางมาครับเปิดไปจังหวะนี้สวยครับของโซเทนบอยครับเปิดมาจังหวะนี้ โกล เปิดมาหน้าประตูมองโก นะครับปันเตนะครับ เซฟไปได้ครับผู้รักษาประตูของช้างในเหลี่ยม นี่ครับด็อกเตอร์ได้บอลแล้วครับยิงจังหวะนี้โกล โซเทนบอยตุ้มนะครับ ยิงจังหวะนี้โกล มาครับโซเทนบอยยังครองบอลได้อยู่ครับปันเตครับล็อกไปจังหวะนี้และยิ้มมาแล้วมาดูที่เจ้าแชมป์เจ้าแชมป์ยิงสวนไปเลยโกล คุณธรรมยังอยู่เป็นนะครับ ล็อกบอลมาได้เข้าทางคุณธรรมยิงลูกนี้โกล มาครับจังหวะนี้ จ่ายขวางมาครับได้เดียวบอลแล้วครับณเดชน์ยิงไปจังหวะนี้โกล ของโซเทนบอยครับขวางออกมาทางด้านขวาครับขาเวียงยิงไปจังหวะนี้โกล เทศบาลตำบลท่าศาลาก็เปิดสวนไปครับจ่ายมาตรงกลางครับจังหวะนี้ล็อกมาสวยครับโซเทนบอยมาเลยครับไปจังหวะนี้ครับหลุดไปแล้วยิงจังหวะนี้โกล บังบอลไว้ครับนี่ตัวใหญ่นะครับจ่ายเข้ากลางมาครับไปแล้วครับความเร็วยิงจังหวะนี้โกล เดินกลับมาสวยครับจังหวะนี้ไม่ผ่านโซเทนบอยโซเทนบอยโอ้โหล็อกนี่ล็อกไปสองสามคนครับยังได้อยู่ครับสำหรับโซเทนบอยก็ตัดเข้าในมาจ่ายมาครับจังหวะนี้ยิงครับ ยังไม่ปัดแล้ว นะครับยิงบอลไปได้เลยครับเจ้าแชมป์เจ้าแชมป์ใส่เลยครับ ยิงมาเปิดมาจังหวะนี้พุ่งปัดแล้วก็โก้ ดูเป็ดนะครับคืนมาตรงกลางครับบอล ลำยิงมาจังหวะนี้ปัดโก้ เร็วจริงๆครับโดนตัดไปแล้วคุณธรรมครับคุณธรรมคุณธรรมยิงจังหวะนี้ยังเซฟไม่ได้เปิดไปจังหวะนี้โก้ ยังเตะลงไม่ได้เลยครับเซาเตันบอยยิงจังหวะนี้ ตามไปเก็บ เปิดมาจังหวะนี้ยิงโก้
พี่นัทนะเนี่ยนะคุณนี้กว่า
ทุ่มเข้ากลางมาครับจังหวะนี้คล่องแคล่วทีเดียวครับปันเต้ปันเต้ยิงลูกนี้ปัดไปได้ยิงเข้าไปครับนะ ยังได้อยู่ครับเซาเตันบอย นะก็ทางเทศบาลตำบลเซาเตันบอยยิงอีกแล้วหนึ่งโกลนะครับเวลาการแข่งขันนะครับ เป็นเซาเตันบอยนะครับคว้าแชมป์นะครับเอาชนะเทศบาลตำบลท่าศาลาไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ